มีผู้ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อนายนิกรครับ นายนิกรนี่เล่าว่าแกเคยตกนรกทั้งเป็น นรกมาเยือนแก เมื่อตอนยายป้าบ้านติดกันทางด้านหลังบ้านเนี่ยเอาหมามาเลี้ยงตัวหนึ่ง เป็นหมาพันธุ์เล็กแต่ว่ามันเห่าเก่งเหลือเกินเอะอะก็เห่าเอะอะก็เห่า แค่ถุงพลาสติกปลิวผ่านหน้าบ้านมันก็เห่าแล้ว คุณนิกรก็รำคาญรำคาญ เท่านั้นก็ยังไม่พอ เพราะนั่นยังเป็นเพียงความเลวร้ายระดับหนึ่งหรือว่าแค่ระดับประถม เพราะว่า2 อาทิตย์ต่อมา ยายป้านี่แกเอาอีกตัวหนึ่งมาเลี้ยงเพิ่มทำนองว่ากลัวตัวแรกจะเหงาก็เลยหาอีกตัวมาเป็นเพื่อน ไอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมเป็นหมาไทยเห่าเก่งเหมือนกันเห่าได้เห่าดีเห่าทั้งวัน ยิ่งวันไหนมีพวกเร่เข้ามาขายของในหมู่บ้านนะคุณเอ้ยไม่ต้องพูดถึงอ่ะมัน2 ตัวเห่ากันไม่หยุดยังกินยาบ้าเข้าไปโฮงโฮงโฮงเลยทั้งวัน คุณนิกรบอกอยากจะเอาตะกร้อครอบปากมันไว้ซะจริงๆนะ แล้วอะไรรู้ไหมครับอีกไม่กี่อาทิตย์ต่อมาสถานการณ์ก็เลวร้ายลงไปอีก ป้าแกเอามาเพิ่มอีกตัวคราวนี้เป็นเจ้ารอตไวเลอร์ตัวเบ้อเริ่มเลย เห่าที่ได้ยินจนเกือบทั้งซอยมันเห่าเสียงดังมากเลย คุณนิกรนอนอยู่สะดุ้งเลยแล้วที่สำคัญเจ้าของเอามันมาขังไว้อยู่หลังบ้าน ติดกับห้องนอนของคุณนิกรพอดี ยามมันเห่าแต่ละทีนี่เหมือนมายืนเห่าอยู่ข้างๆรูหูเลยแหละ คืนหนึ่งคืนหนึ่งแกก็ต้องผวาเพราะเสียงมันอยู่หลายรอบ ในตอนแรกๆแกก็ปล่อยวางอยู่แล้วครับเพราะไม่อยากมีปัญหาแล้วอีกอย่างบ้านข้างๆซ้ายขวาก็ไม่เห็นมีใครไปต่อว่าต่อขานป้าแกเลย คนอื่นยังทนได้เราก็ต้องทนได้สิวะก็คิดแบบนั้น แต่ความจริงคนอื่นนะเขาก็พูดเหมือนกันนะแต่เพียงแต่แกไม่รู้เท่านั้นเอง แต่หลังๆเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆเพราะว่าการนอนหลับไม่เต็มตื่นไปทำงานทุกวันเนี่ยมันทำลายสุขภาพทั้งกายและก็สุขภาพจิตเป็นอย่างมาก บ่ายวันหนึ่งเป็นวันเสาร์ คุณนิกรก็เลยเดินไปบอกกับยายป้านะบอกช่วยทำให้หมาหยุดเห่าหน่อยเถอะ เพราะว่าแกแทบไม่ได้หลับได้นอนเลย ยายป้าแกนิ่งไปหลายวิทีเดียวก่อนจะชักสีหน้าไม่พอใจ ปากยังไม่ได้พูดอะไรแต่แววตานี่แผ่รังสีอำมหิตอย่างเปิดเผย คุณนิกรแทบไม่ต้องเดาเลยว่าผลจะเป็นยังไง เสียงมันดังน่ารำคาญขนาดนั้นเลยเหรอ ครับเสียงเห่าหมาป้าเนี่ยมันดังมากอะครับ ดึกดึกดื่นดื่นมันก็เห่าผมนอนไม่หลับเลยบ้านอื่นไม่เห็นก็มีปัญหาอย่างคุณเลย ยายป้ามหาภัยพูดหน้าตาเฉยแม่วินาทีนั้น แกอยากจะเอามือบีบคอแกจริงๆพูดแมวแมวออกมาได้พันอย่างนี้ หลังจากไปบอกกล่าวแล้วเป็นไงเหมือนเดิมครับหมามันก็มีพฤติกรรมเห่าแบบไหนก็ยังเห่าแบบนั้นน่ะ ใช่หมาเห่านี่มันเป็นธรรมชาติของหมาหมามันก็ต้องเห่าใช่ไหมล่ะ แต่ว่า แกงงตรงที่ว่าทำไมเจ้าของหมาไม่ปรามหรือว่าสอนมันบ้างไม่เคยคิดเลยแล้วว่าเสียงหมาของตัวเองมันรบกวนคนอื่นมากขนาดไหน เมื่อพูดกันไม่รู้เรื่อง คุณนิกรก็เลยโทรไปร้องเรียนที่เขต เล่าปัญหาที่เกิดขึ้นให้ฟังเจ้าหน้าที่ก็รับปากว่าจะจัดการปัญหาให้ แต่จะจัดการยังไงก็ไม่รู้วิธีการเหมือนกัน หลังจากนั้นคุณนิกรก็สบายใจไปเปลาะหนึ่งแต่ระหว่างการรอคอยข่าวดีไอ้หมานรกนี่ก็ยังเห่ารบกวนความสงบอยู่ทุกวัน ราวกับเป็นการเยาะเย้ยแกอย่างนั้นแหละนะเสียงโฮงโฮงโฮง ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยโว้ยโฮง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 เนี่ยมันมีความหมายแบบนั้นอ่ะ เวลาผ่านไปวันสองวันสามวันจนล่วงไปเป็นอาทิตย์ ก็ยังไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่ที่ไหนมาจัดการยายป้านี่แม้แต่น้อย โทรไปตามเรื่องก็ได้รับคำตอบว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินการ <laughs> นอกจากจะกินเงินภาษีของประชาชนแล้วไม่รู้เคยคิดจะทำงานรับใช้ประชาชนให้เต็มกำลังความสามารถบ้างหรือเปล่าเนาะนะ คำว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการเนี่ยเป็นคำที่ติดปากของพวกเขาเลย เมื่อพึ่งคนมีอำนาจไม่ได้คุณนิกรก็เลยโทรไปปรึกษาเพื่อนชื่อไอ้แดงไอ้หมอนี่ขาโหด มัน hardcore มาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้วเคยแม้กระทั่ง มีเรื่องชกต่อยกับครู พอคุณนิกรเล่าปัญหาให้ฟังจบมันก็แนะนำสั้นๆว่า อย่าเบื่อดิเฮ้ยจะดีหรือวะอ้าว เอ้นี่ก็มึงอยากได้วิธีแก้ปัญหากูก็บอกทางออกให้แล้วไง มันพูดง่ายๆเหมือนการฆ่าหมาสักตัวนะเหมือนกับตบยุง เหมือนเอานิ้วบี้มดให้ตายสักตัวอย่างนั้นแหละ มันเป็นการแนะนำที่คุณนิกรไม่ชอบใจสักเท่าไหร่ เพราะนอกจากจะเป็นการสร้างบาปกรรมให้ตัวเองแล้วอาจจะนำปัญหาอื่นๆมาให้ในภายหลัง ยิ่งมีข่าวให้เห็นทางหน้าหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยๆยิงกันตายเพราะหมาอะไรอย่างเงี้ย แกก็ไม่อยากจะจบชีวิตตัวเองเพราะเรื่องเล็กๆง่ายๆอย่างนี้ ทางนี้ไม่ work หลังจากวางสายกับเพื่อนแดง ก็เลยโทรไปหาสมศรีเพื่อนผู้หญิงดูบ้างคนนี้รักหมาเลี้ยงหมาไว้ที่บ้านหลายตัว เผื่อเธอมีข้อแนะนำดีๆแต่ก่อนจะได้รับคำแนะนำก็กลับถูกเธอบ่นจนหูชา เพราะว่าคุณนิกรดันไปเล่าให้เธอฟังว่าเพื่อนแดงเนี่ยแนะนำให้เบื่อหมา เมื่อเธอบ่นเพื่อนแดงจนหนำใจแล้ว ก็แนะนำคุณนิกรบอกว่าเรื่องหมาเห่านี้ต้องแก้ที่ เจ้าของหมา แกก็นึกถึงหน้ายายป้าข้างบ้านแล้วก็คิดอยู่ในใจว่าจะแก้ยังไงวะเนี่ย แต่เอาเถอะเพื่อนอุตส่าห์แนะนำหลังจากวางสายก็เข้าอินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลอย่างที่เธอบอก คำที่เป็นกุญแจก็คือวิธีทำให้หมาหยุดเห่าไม่เห่าพร่ำเพรื่อ เจอกี่วิธีก็ปริ้นออกมาปริ้นออกมาเอาใส่ซองแล้วส่งทางไปรษณีย์ บ้านก็อยู่ติดกันทำไมไม่เอาไปใส่ไว้ในกล่องรับจดหมายของยายป้านั่นเลยอ่ะไม่เอา เพราะกลัวเขาจะเห็นก็เลยยอมเสียเงินค่าสแตมป์อีกหน่อยแล้วก็เอาไปหย่อนที่ตู้ไปรษณีย์หน้าปากซอยแทน นะ ทีนี้ผลไปออกมาเป็นยังไงครับนะ เงินก็เสียไม่มีอะไรเกิดขึ้นไอ้หมานรก3ตัวนั่นก็ยังเห่าแบบจิตตกเหมือนเดิม ประมาณว่ามองเห็นมดเดินผ่านหน้ากูก็เห่าแล้ว ความอดทนของคุณนิกรก็ชักเหลือน้อยเต็มทนเพราะตั้งแต่ยายป้าเอาหมามาเลี้ยงนี่ แกไม่เคยนอนเต็มอิ่มเลยสักคืนจะเป็นอะไรที่แย่ๆเป็นซอมบี้ไปนะไปทำงานทุกวันสภาพหน้าตานี่ดูไม่ได้เลย เอาแล้วยังไงต่อก็ไม่ยังไงหรอกแค่ความคิดชั่วๆผ่านแวบเข้ามาในหัวบ่อยขึ้น วางยาวางยาวางยา คำของเพื่อนแดงก้องอยู่ในหัวยามที่ไอ้หมา3ตัวนี่มันเห่า แต่ก็ได้แต่แค่คิดอ่ะเพราะว่าพอจะเอาเข้าจริงๆ แกก็ใจไม่แข็งพอแล้วอีกอย่างก็นึกสงสารหมา เพราะจะว่าไปแล้วมันก็เป็นสัญชาตญาณของมันที่มันจะต้องเห่า ถ้าจะว่าเรื่องนี้ต้องโทษเจ้าของหมามากกว่าที่ไม่รู้จักเกรงใจคนอื่นรู้ว่าหมาตัวเองสร้างความรำคาญให้เพื่อนบ้านแทนที่จะหาทางแก้ไขนี่อะไรกลับปล่อยเฉย นี่ถ้าหากว่าแกรวยสักหน่อยคงจะหนีไปซื้อบ้านที่อื่นอยู่แล้ว เมื่อวิธีนี้ไม่ได้ผล คุณนิกรก็ลองโทรไปปรึกษาเพื่อนอีกคนชื่อเสนอ หมอนี่ก็บอกให้ไปซื้อปืนอัดลมมามันเห่าก็ยิงมันเลย ได้ผลชัวร์มันว่าอ้าวแล้วเจ้าของเขาไม่เอาเรื่องเหรออ้าวมึงอย่ายิงให้เขาเห็นดิ อีกอย่างก็แค่ปืนอัดลมมาหมาไม่เป็นไรมากหรอกแค่ตกใจเท่านั้นแหละ ฟังดูก็เข้าท่าดีเหมือนกัน เลิกงานวันนั้นคุณนิกรก็เดินห้างไปหาซื้อมาเลยกระบอกหนึ่งราคา590 บาทพร้อมกระสุน คืนนี้ละมึงเห่าเมื่อไหร่มึงเจอดีแน่ แล้วก็เป็นไปตามคาด 4 ทุ่มคุณนิกรปิดไฟเข้านอนสักพักก็ได้ยินเสียงเห่า ไอ้หมายายป้าตัวหน้าบ้านคงจะเห็นอะไรสักอย่างก็เริ่มเห่าก่อน สักพักไอ้ตัวเล็กในบ้านก็เห่าตาม เจ้ารอตไวเลอร์ที่อยู่หลังบ้านคงจะกลัวน้อยหน้าเพื่อนก็เอามั่งโฮงโฮงโฮงเห่าทั้งที่มันไม่ได้เห็นอะไรกับเขาหรอก คุณนิกรรีบลุกจากเตียงไปหยิบปืนอัดลมแหวกม่านหน้าต่างมองหามัน พอเห็นเป้าหมายที่ยืนเห่าไม่ห่างจากประตูหลังบ้านก็ค่อยๆเลื่อนบานหน้าต่างออกให้กว้างพอทิ่มปากกระบอกปืนอัดลมเล็งใส่เป้าหมายได้ ถามว่าไม่กลัวยายป้านั้นเห็นหรือก็กลัวอยู่เหมือนกันแต่คิดว่าแกน่าจะนอนหลับไปแล้วพอเห็นไฟในบ้านปิดหมดตั้งแต่2 ทุ่มส่วนไอ้หลานเด็กแว้นนั่นก็มาอยู่บ้าน พอเล็งเสร็จก็กดเลยเสียงปุ๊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  เจ้ารอตไวเลอร์ตกใจสะดุ้งโหยงร้องเอ๋งเอ๋งไปหมอบหลบอยู่ตรงซอก ด้านตะวันออกที่ติดกับบ้านอีกหลังหนึ่งตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยทีเดียว คุณนิกรรีบปิดหน้าต่างปิดม่านขึ้นเตียงนอนรู้สึกสะใจยังบอกไม่ถูกที่ทำให้มันหยุดเห่าได้ เสร็จไปแล้วหนึ่งส่วนอีก2ตัวนั่นเดี๋ยวหาโอกาสจัดการทีหลัง คุณนิกรก็คิดว่ามาถูกทางแล้ว แต่ว่าพอตกเย็นของวันรุ่งขึ้นคุณนิกรและเพื่อนบ้านติดๆกันกับบ้านยายป้าก็ถูกคุกคาม มันเกิดอะไรขึ้นครับ มีทหารคนหนึ่งมายืนยิงปืนขู่อยู่หน้าบ้านพร้อมกับประกาศลั่นอย่าให้กูรู้นะมึงว่าไอ้อีตัวไหนมันมาแกล้งหมาแม่กู คุณนิกรก็ได้แต่แอบถอนหายใจ เป็นถึงชายชาติทหารแต่กลับไม่รู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควร ความคิดคับแคบเหมือนไม่ได้เรียนหนังสือ ไอ้ปืนอัดลม590 บาทที่ซื้อมาก็เลยใช้ได้แค่ครั้งเดียวเพราะไม่อยากเอาชีวิตไปแลกกับลูกตะกั่วจากทหารนอกแถวคนนั้น ก็ต้องทนรำคาญต่อไป แล้วจะมีทางออกไหนอีกล่ะนอกจากปลงแล้วก็ทำใจคิดว่าชาติที่แล้วคงจะทำเวรทำกรรมกับแกมาชาตินี้ถึงได้มาเอาคืนไป แต่ยังไงก็ตามอีก2 เดือนถัดมาก็เกิดเหตุไม่คาดฝันในเย็นวันหนึ่ง หมาเนี่ยทำให้เป็นเรื่องจนได้นะ เรื่องของเรื่องก็คือบ้านถัดไปจากบ้านยายป้าไป2 หลังเนี่ย เขามีธุระไปต่างประเทศ2 อาทิตย์เจ้าของบ้านเขากลัวของจะหาย ก็เลยไปรับพ่อจากต่างจังหวัดมาเฝ้าดูแลบ้านให้พ่อก็แก่แล้วล่ะอายุ65แล้วแต่ว่าสุขภาพยังดี ไอ้เรื่องหมาเห่านี่อยู่บ้านนอกแกก็ได้ยินเป็นธรรมดาอยู่แล้วแหละ แต่ที่แกไม่เคยได้ยินก็คือหมาที่มันเห่าแบบไม่รู้จักหยุดจักหย่อน เห่าได้ทั้งคืนแบบนี้แกก็คงจะนึกแปลกใจแล้วว่าทำไมเจ้าของไม่ปรามให้มันหยุดเห่าบ้าง สายๆของอีกวันแกก็เลยเดินไปที่บ้านยายป้าไปบ่นเรื่องหมาสักหน่อย ก็เหมือนเดิมยายป้าก็ตอกกลับตาแก่นั่นเหมือนที่เคยพูดตอกหน้าคุณนิกรทำไมมีปัญหาอะไร ถ้าเสียงมันดังจริงทำไมคนอื่นเขาไม่เห็นจะโวยวาย และเหมือนคราวซวยของตาแก่เพราะว่าวันนั้นลูกชายที่รับราชการทหารกลับมาเยี่ยมแม่พอดี พอได้ยินเสียงแม่โวยวายอยู่หน้าบ้านก็รีบผลุนผลันออกไปดูเหตุการณ์มือนี่ถือปืนกาออกมาเลย ตาแก่เห็นท่าไม่ดีก็เลยหันหลังเดินกลับเข้าบ้าน ปรากฏว่ายายป้าไม่ยอมอารมณ์ยังเดือดไม่หายที่จู่ๆมีคนกล้ามายืนด่าถึงบ้าน รีบเปิดประตูเดินตามไปด่าคืนบ้างโดยมีลูกชายทำหน้าที่เหมือนองครักษ์แล้วก็ช่วยด่าในบางจังหวะ ถึงตรงนี้ชาวบ้านก็โผล่หน้าออกมายืนดูกันสลอนแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง เพราะต่างก็รู้ฤทธิ์ยายป้ามหาภัยแล้วก็ลูกชายดี ส่วนตาแก่พออยู่ภายในรั้วบ้านก็คิดว่าตัวเองคงจะปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วก็ตะโกนด่าตอบโต้มาเหมือนกันพอตาแก่ด่าทหารหนุ่มก็ยกปืนยิงขึ้นฟ้าขู่ไปหนึ่งนัดน้อยมึงกล้าด่าแม่กูเหรอชาวบ้านที่ยืนดูตกใจเสียงปืนก้มหลบกันเป็นแถวเลยบางคนก็กลัวตายถึงก็ถอยกรูดเข้าบ้านด่าอีกสิมึงด่ามา ทหารหนุ่มก็ท้าทายยกปากกระบอกปืนเล็งใส่ชายแก่ก็ผงะถอยไปข้างหลังเอาชิบหายแล้วใจคุณนิกรหายวาบเลย หล่นไปอยู่ที่ตะตุ่มเนี่ยงานนี้มียิงกันแน่ๆแล้วก็อย่างที่ไม่คาดคิดเสียงปืนก็ดังขึ้นจริงๆเสียงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เหยื่อกระสุนทรุดหวบลงกองกับพื้น คุณนิกรยืนตะลึงเหมือนถูกสตั๊บแล้วอีกไม่กี่นาทีต่อมาเสียงไซเรนทั้งรถพยาบาลรถมูลนิธิรถตำรวจก็ดังกระงม แล้วก็ใกล้ที่เกิดเหตุเข้ามา เพราะหมาแท้ๆถึงได้เกิดเรื่องชวนสลดหดหู่ขึ้นอย่างนี้ คุณนิกรถอนหายใจอย่างเวทนากับทั้งสองฝ่าย พรุ่งนี้ข่าวคงจะขึ้นหน้าหนึ่งทะเลาะกันเรื่องหมา ตำรวจวัยเกษียณยิงหญิงชราและลูกชายที่เป็นทหารดับ อ้างป้องกันตัวครับ เวรกรรม นางโฉมนี่เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวพ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้ว จากอุบัติเหตุ สามีก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เขาขอแยกทางไป เขาบอกว่า นางโฉมนั้นไม่ดีพอ เคยมีลูกสาวแต่ว่าตอนนี้เธอไปอยู่กับย่า คือปู่อยากจะได้หลานไปอยู่ใกล้ๆไปตั้งแต่อายุ เพิ่งจะเข้าป.1 ไม่รู้เขาเสี่ยมสอนกันยังไง ตอนนี้อยู่มัธยมแล้วไม่รู้จักแม่ แม่ไปหาก็ทำเฉยๆก็ทำให้แกปวดหัวใจมาก การที่แกคิดมากก็ทำให้ปวดหัว ยิ่งการค้าการขายไม่ค่อยดีก็ปวดหัวกันใหญ่ นางโฉมเป็นแม่ค้าขายผลไม้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมอายุ40ปีแล้ว หลังจากเลิกกับสามีก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายคนไหนเพราะว่าเบื่อพวกผู้ชายส่วนใหญ่จะเห็นแก่ตัว ใหม่ๆก็ดีเก่าๆออกลายเอาแต่ใจตัวเอง พูดจาไม่นึกถึงใจผู้หญิงบ้างแกว่าอย่างนั้น การที่ต้องอยู่ตัวคนเดียวไม่มีลูกอยู่ใกล้ๆก็ทำให้แกคิดว่านี่ก็คงเป็นกรรม ที่มันเกิดจากตอนที่แกยังเด็กเนี่ยซนมากชอบไปก่อกรรมกับสัตว์เล็กสัตว์น้อย หลวงพ่อที่วัดเคยเทศแกก็เคยฟัง ว่าคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพรากลูกพรากแม่พรากผัวพรากเมีย ตายไปนี่จะได้รับกรรม แกนี่ยังลืมตาแจ๋วแจ๋วยังไม่ทันจะสิ้นลมก็โดนกรรมตามมาสนองเสียแล้ว จิ้งจกตุ๊กแกแกก็มักจะทำมันเด็กๆก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกสนุกดีก็ทำไป แม่เห็นแกทำแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ยังบอกว่าตีมันให้ตายแล้วว่าขี้ทำให้บ้านสกปรกว่างั้น พวกจิ้งจกตุ๊กแกที่บ้านแกพอเห็น นางโฉมแม้แต่เงานี่มันจะเพ่นกันกระเจิงแล้วนะ แกไปช่วยแม่ขายของด้วยแถวนั้นมันมีนกเอี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง ขามันพิการด้วนไปข้างหนึ่งเป็นขาข้างซ้าย เวลาที่มันหากินมันก็ใช้วิธีกระโดดกระโดดไปบางทีก็ใช้ปีกช่วย ก็ยังดีที่มันยังมีปีกเป็นข้อดีของมัน แต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดอย่างนี้เลย คิดน่าเกลียดมากด้วยแทนที่จะสงสารมันก็แกล้งมันเสีย ขับไล่มันเอาก้อนดินขว้างโดนมันจนมันกระเด็นออกไปตลกมากขำ มันไม่ทันตั้งหลักกลิ้งไปไม่เป็นท่าแต่มันก็รีบกระพือปีกบินหนีไปได้ทีแรกก็นึกว่าเสร็จแล้วมันก็เก่งเหมือนกัน ต่อมามันมีลูกมาเลี้ยงลูกสองตัวมันก็ไม่เข็ดนะพาลูกมาเลี้ยงใกล้ๆนั่น นางโฉมลืมบอกไว้ว่าที่ฝั่งตรงข้ามตลาดนะเป็นสวนสาธารณะบริเวณนั้นแหละที่นกเอี้ยงมาหากิน แกก็ไล่จับลูกๆของมันเพราะมันยังบินกันไม่แข็งแค่หัดบินไปได้หน่อยเดียวก็ตกลงมาหาที่เกาะ แม่มันร้องแกรกแกรกดังลั่นเนี่ยบินไปบินมาอย่างเป็นห่วงลูกนะนางโฉมก็สนุกใหญ่เลย ป้าคนหนึ่งเป็นแม่ค้าขายขนมหวาน ชื่อป้าแย้มก็ดุว่าอย่าไปแกล้งมันดิ มันหวงลูกมันบาปนำทำอย่างนั้นนางโฉมก็เถียง ว่าแค่ล้อมันเล่นเท่านั้นน่ะนิดหน่อยนะป้า แกก็บอกมันไม่นิดหน่อยนะสิเห็นไหมขามันเป๋น่ะ มันมีข้างเดียวแล้ววันนั้นก็เห็นเอาก้อนหินขว้างมันสักกระเด็น แล้วยังหัวเราะมันอีก นางโฉมโมโหเลยก็เลยเถียงไปว่ามันเรื่องอะไรของป้าล่ะเท่านั้นเองได้ผลมากป้าแย้มเงียบกริบไปเลย ดีแล้วสมอยากจะมายุ่งกับเราทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองสักหน่อย ตั้งแต่นั้นป้าแย้มก็เกลียดปากนางโฉมมาก แต่แกก็ยังอุตส่าห์บอกกับแม่แถมยังตั้งตนเป็นหมอดูริอ่านทำนายทายทักว่า ต่อไปนะมันไม่ได้ดีหรอกถ้าไม่เปลี่ยนนิสัยสมัยเพราะปากมันไม่ดี เป็นคนปากไม่ดีชีวิตอนาคตมันก็จะไม่ดีไปด้วย มีสิทธิ์อะไรมาว่า แม่ก็เลยโกรธป้าแย้มไปด้วยไม่พูดกัน แม่ถามแกไปว่ามาว่า ลูกฉันทำไม ป้าแย้มก็บอกเตือนเห็นเป็นเด็กถ้าไม่พอใจคราวหลังก็จะไม่แตะแล้วนะ นางโฉมนี่เกลียดป้าแย้มมาก กลับจาก เรียนไปหาแม่ที่แผงขายของยกมือไหว้คนอื่นหมดยกเว้นป้าแย้มคนเดียวไม่มองกันซะด้วยซ้ำทีนี้มาต่อเรื่องลูกนก แกไล่จับลูกนกได้ตัวหนึ่งเอาใส่กรง เขาว่านกเอี้ยงพูดได้ก็สอนมัน สอนให้สวัสดีนะสอนให้เรียกลูกค้ามาซื้อของมันก็พูดได้ พอเห็นหน้าป้าแย้มนึกได้ก็เลยสอนให้มันด่าป้าแย้มหัวมันไวมันก็จำได้อีแย้มบ้านะมันด่า ป้าแย้มได้ยินทีแรกไม่เข้าใจ นางโฉมกับแม่ก็แอบหัวเราะกันพอต่อมาแกเริ่มฟังรู้เรื่องก็มาต่อว่าแม่ทำไมสอนนกอย่างนั้นแม่บอกไม่มีใครสอน มันพูดของมันเอง นางโฉมก็ช่วยแม่แก้ตัวว่านกมันไม่รู้เรื่อง หรือป้าจะเอาตำรวจมาจับนกไปขังคุกล่ะป้าแย้มผละไปจากหัวเสียถึงไม่พูดแต่ดูสีหน้าท่าทางก็รู้ เลี้ยงนกได้นานอยู่เหมือนกันแต่อย่างว่าแหละพอนานๆเข้าหนักเข้าก็เบื่อ เบื่อนกก็เลยแกล้งมันเอาน้ำฉีดมันบ้างเอาไม้เคาะกรงให้มันตกใจกลัวบ้างเอาไม้ทิ่มก็ไม่ได้กรงบ้างเอาไม้ ทิ่มไล่มันเล่นมันตกใจกลัวมากบินหนีรอบๆอยู่ในกรงสนุกมาก วันหนึ่งกลับมาจากเรียนมันหายไป ก็ถามแม่ว่ามันหายไปไหนแม่ก็ไม่รู้แต่พ่อบอกว่ามันหนีออกมาได้พ่อตะครุบไม่ทันมันเลยหนีไปเลย นางโฉมเองก็ไม่ได้เสียดมเสียดายอะไรมันก็แค่นกเอี้ยงตัวหนึ่งหาใหม่ก็ได้ แกมารู้ภายหลังแม่บอกว่าพ่อน่ะแอบปล่อยเพราะสงสารมัน ตอนที่นางโฉมอยู่ชั้นมัธยม ซื้อกระต่ายมาคู่หนึ่ง พวกมันน่ารักมากออกลูกด้วยมีคนมาขอซื้อก็เลยขายลูกกระต่ายไป ช่วงนั้นอีกเหมือนกันมีเพื่อนผู้ชายมาชอบบ้านเขารวยด้วยเอารถยนต์มาขับ ทำให้นางโฉมนั่งชูคออวดป้าแย้มอวดลูกสาวป้าแย้ม ป้าแย้มก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าลูกสาวที่เคยเป็นเพื่อนกันมองแปลกๆนะ นางโฉมเจ็บใจก็เลยด่าลอยๆไปก็ไม่มีใครตอบโต้ ต่อมากระต่ายมีลูกก็เอาลูกมันขายไปอีกได้เงินมาโอ้ดีจัง ชอบเรื่องได้เงินเข้ากระเป๋าเนี่ยนะ แล้วก็เกิดเรื่องความรักเป็นพิษปรากฏว่าผู้ชายทิ้งไปพูดง่ายๆว่า แกต้องถูกหัวเราะแน่ พวก ป้าแย้มกับลูกสาวสมน้ำหน้าแกแน่ แต่สองแม่ลูกก็ไม่ได้แสดงออกอะไร แม่โฉมก็ทำใจได้เร็วหันมาเลี้ยงกระต่ายอีกคู่หนึ่งจะได้เอาลูกไว้ขาย แม่ขายผลไม้ลูกขายลูกกระต่าย กำลังไปได้สวยเกิดเรื่องบ้าบอคอแตกขึ้นปรากฏว่าพวกมันติดเชื้ออะไรไม่รู้ตายหมดเลย ทำให้ไม่กล้าเลี้ยงต่อเกรงมันยังไม่หมดเชื้อร้าย ต่อมาเรียนจบพาณิชย์ปวช.ก็ทำงานอยู่2 ปีย้ายที่ทำงานใหม่ทำไป1 ปีย้ายไปอีกแห่งหนึ่ง คราวนี้อยู่3 ปีนึกเบื่องานอย่างนั้นก็เลยขายของดีกว่าคิดว่างั้นก็เลยขายของกับแม่ แม่ก็อยากจะหยุดเสียทีก็เลยยกแผงให้แม่โฉมขายต่อก็พอดีเลย จริงๆแล้วแม่ก็ยังช่วยอยู่ เพราะว่าแม่อยู่บ้านเฉยๆแล้วเบื่อก็ช่วยแกขายของก็เลยขายกันสองแม่ลูก พอดีช่วงนั้นเสียพ่อไปพ่อขับรถพ่วงไปคว่ำตกไปในคลองข้างถนนแล้วตัวเองไปอยู่ใต้รถรถมันทับขาก็เข้าไปขัดในล้อมก็เลยเกิดเรื่องน่าเศร้า ทีนี้ก็อยู่กับแม่สองคนแม่ก็ร้องไห้บ่อยๆบอกสงสารพ่อ ทำมาหากินมาแทบล้มประดาตาย เพราะชีวิตแม่กับพ่อนี่ลำบากหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพราะเป็นคนไม่มีสมบัติกันเลยทั้งคู่มาได้กัน ก็มีแต่ตัวเปล่าๆต่อสู้ปากกัดตีนถีบมาจนมีบ้านมีร้านมีข้าวของ ส่งลูกเรียนจนจบพ่อกับแม่ก็ภูมิใจกันมาก พอจะมีความสุขสบายสักหน่อยก็มาเจออย่างนี้ แม่ก็พูดกับ แม่โฉมบอกว่าคนเรานะความสุขมันไม่ได้อยู่ที่อื่นมันอยู่ที่บ้านเรานี่แหละ มันอยู่ที่ครอบครัวของเรานี่แหละนะ แม่โฉมแต่งงานก็เพราะแม่อยากให้แต่งสักทีก็ด้วยความเป็นห่วง ว่าถ้าแม่เป็นอะไรไปเนี่ยแกจะต้องอยู่ลำพังคนเดียว แม่เป็นห่วงอายุก็พอจะแต่งงานมีเหย้ามีเรือนได้แล้ว มันก็พอดีกับว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่แม่รู้จักนิสัยใจคอเขาอยู่ก่อน ก็เขาเป็นคนในตลาดนะพ่อแม่เขาขายของอยู่ เขาคนเนี้ยมาชอบชวนแม่โฉมไปเที่ยวกับเขา แกก็ไปบ้างไม่ไปบ้าง แม่ก็หลอกถามเขาว่าชอบ แม่โฉมหรือเปล่า เขาก็ยอมรับกับแม่ว่าชอบ แม่ก็เลยเล่าให้ฟัง แม่โฉมก็เฉยๆแกไม่ได้รู้สึกพิเศษกับเขาแต่ก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนนิสัยดีกินเหล้าบ้างก็เล็กๆน้อยๆแต่ไม่สูบบุหรี่ ส่วนความเจ้าชู้ไม่เห็นมี พอเขามาสู่ขอแม่ก็ตกลงไป แต่งงานกันมีลูกกันพอลูกอยู่อนุบาลปี 3ปัญหาระหองระแหง ที่มีมาโดยตลอดก็ปะทุรุนแรง เขาก็เอ่ยปากขอแยกทาง แม่โฉมก็พยักหน้าตกลงก็เลยแยกทางกันหลังจากที่ แม่ข้ามถนนแล้วโดนรถชนกระเด็นไปอีกฟากถนน หลังจากที่แม่มีอันเป็นไปในช่วงที่ แม่โฉมกำลังจะพยายามพาตนเองออกมาจากความคิดถึงแม่ความเศร้าใจที่ว่าแม่ไม่น่าจะด่วนจากไป ดวงวิญญาณของแม่คงจะรู้เห็นได้ยินหมดแล้ว ทีแรกลูกก็อยู่ กับแม่โฉมก่อนแล้วแต่แล้วปู่ย่าก็มาขอไปบอกจะช่วยเลี้ยงให้ แกจะได้ทำมาหากินสะดวกว่างั้น แม่โฉมมารู้ภายหลังเขากลัว ว่าแม่โฉมจะมีผัวใหม่ แล้วพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงมันจะเกิดเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้นเด็กนับวันจะโตขึ้นมาเรื่อยๆแม่โฉมก็ไม่เคยว่าอะไรญาติพี่น้องของเขาทำอย่างนั้นก็ถูกต้องแล้ว แต่บังเอิญว่าแม่โฉมนี่ไม่ยอมมีคู่ใหม่นะ ส่วนเขานี่มีเมียใหม่ซะตั้งแต่ใน6 เดือนแรกนั้นแล้ว เขาไปอยู่บ้านเมียใหม่ส่วนลูกก็อยู่บ้านปู่ย่า ลูกก็เลยไม่ต้องอยู่ใต้ชายคาเดียวกับแม่เลี้ยง นี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว แม่โฉมบอกว่าคนเรานะทำอะไรเอาไว้มันก็จะตามมาให้เราได้ชดใช้ เพราะว่า ช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่แกคิดถึงเรื่องกรรมบ่อยๆแกเคยทำไม่ดีเอาไว้กับสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกอะไรก็ตามนกเอี้ยงขาเดียวตัวนั้น ลูกๆของมันนะ แกก็พรากเอามาใส่กรงขังไว้ตั้งนานแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกเพียงแต่คิดว่าเท่าที่บอกไปแล้วมันก็มากนะ ทุกวันนี้แกก็ยังพยายามโทรไปคุยกับลูกอยู่แต่ลูกไม่ค่อยพูดกับแกแล้วเหินห่างเหมือนกับแกเป็นคนอื่น ความจริงแกก็ติดต่อลูกมาตลอดแต่ลูกไม่เคยจะเข้าหาเลย ไม่รู้ว่าปู่ย่าหรือว่าพ่อของลูกไปบอกอะไรผิดๆกับลูกทำให้ลูกไม่ไว้ใจไม่รักแม่ทั้งที่ แกก็เป็นแม่แท้ๆก็อยากจะ บอกให้ลูกช่วยคิดถึงเรื่องนี้ดูบ้างบางทีจะเข้าใจความรู้สึกของแม่ขึ้นมาบ้าง ครับนั่นก็เป็นเรื่องกรรมอีกเรื่องหนึ่งที่เรานำเสนอให้ฟังวันนี้ครับ